สวัสดีครับ หลังเต้ยลาเสร็จนะครับ ว้าย อะไรเนี่ย
ป๊าด ขอแหน่จักใบ เมื่อ ผู้ใด อุ้ยได้เหรอโอเคขอบคุณ
ให้แบงค์หนึ่งไง
ไม่เอา
อันนี้ครั้งแรกนี่ที่ออกช่องน้องปายนั่นนี่
เช้านะ
ไม่เคยถ่าย อันนี้เพิ่งถ่ายเหรอ
อะไรเนี่ยเพิ่งมาถ่ายเหรอคลิปนี้
เปิดนานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาถ่าย
เปิดนานแล้วแต่ว่าเพิ่งถ่าย
เพิ่งเห็นถ่ายนี่เหรอ
พี่ก็เพิ่งถ่ายประมาณได้ 2 อาทิตย์แล้ว
ใช่ ปกติถ่ายแต่ข้างนอกไม่เคยถ่ายหลังเวทีเลย
นี่ไม่เคยถ่ายหลังทีครั้งแรกกันนี่
เป็นเรื่อง
นี่ครั้งแรก
ใช่
นี่ครั้งแรกเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ปกติจะถ่ายแต่แบบไอ้ฟิล์มกับ
บ่เคยมีเกียร์
ไอ้แคท2 คน
ไม่หนูอะปกติจะถ่ายแบบพวกไปหาของกินอะไรอย่างเงี้ย
มีแต่มันเกิดซื้อก็เลยมีซื้อก็เลยเรื่องเป็นเรื่องแปลก
อันนี้ก็เลยงงว่า อ้าว เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปอะไร อ๋อ ถ่ายคลิป ก็เลยแบบ อ๋อ
หนาวมากเบื้องพูดอะไรผิงไฟอยู่พูดอะ
อยากได้ตัวเนี้ย เนี่ย แบบเนี้ย
อะไรอะ
เนี่ยจระเข้เนี่ย อยากได้แบบเนี้ย เนี่ย จะได้ตัวเนี้ย ซื้อมาใส่เนี่ย
อยากได้ก็จิ
เอาบัตรไปฮอดหม่องคือว่าซื้อก่อนมานั่นเขาขาย200 นึง
ถ้าไปซื้อในเด้อ วิมันเนี่ย
เขาขาย200เอง
ให้เบอร์เดย์ย้อนหลังนะครับนี่
มีย้อนหลังแบบแบบขาย ดังเกิดเพราะเห็นเลยเจ๋ ไปน้ำหาทำไม
ไปเก็บของ เป็นเจแคทได้ปะ ไปหาเจแคทจักบืดก่อน หลังเวทีครั้งแรก ชาดา เอา
อันนี้ค่ะ อุ้ยเต้นลกอ่ะ
ไอ้นะ
วันแรกที่ว่านางเอกอัน นี่ละ
ยังต่อเต้นโลก อุ้ย พี่น้อง
อุ้ย
ไอ้เต้นนางเอกเด้อนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ นี่ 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 ของน้องเอมมี่กับน้องชูใจนะคะเบิ่งนะ เบิ่ง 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 อย่างแน่เบิ่ง
พี่เปียวแกงน้องเนี่ย
หกกว่านี้ก็บ่มีอีกแล้วล่ะ ต้องให้รางวัลที่หนึ่งด้วยนี่ โลกแห่งปีโอ้ย
เดี๋ยว
โลกแห่ง เอามาแล้วนี่
มาส่งเจ๊น้องอะไรนี่
เอา มันเละไง เออ มันเละ มันรก
เออมันติดลิขสิทธิ์ไหมนี่
ไม่ติด เข้าไปเร็วเนี่ย
อุ้ย ยังไม่ได้เก็บของเลย
มันก็รีบๆไปเก็บเร็ว
พี่เปียวเลยไปเก็บฮะ ว่าแม่นนุ้งยิงจ้าแม่
<coughs> แต่หน้าเหมือนน้องอยู่นะ
พี่เปียวรู้ไหมว่าวันนี้หนูโดนทักว่าอุ๋งอิงทั้งคืนเลย ตั้งแต่ล่ำถวาย ตั้งแต่ตอนลำถวายเดินไปลำถวายใช่ไหมแม่เพิ่นน้ำยางน้ำมาบักไก่เลยบอกว่า อันได้ให้แม่เบิ่งหน้าซั่นๆเนี่ยอุ้ยอุ๋งอิงคืองามแท้เอาซั่นหนูเลยว่าแม่หนูว่าแม่นอุ๋งอิงจ้า
แห่งคือนี่ นี่ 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 แห่งคือ
บางนึงนี่ย่างไกลไปอุ้ยอุ๋งอิงว่าซั่นเอาอีกแล้วนี่บางนึงนี่
อีหลีพี่น้อง
บัดทีนี้พี่เปียวตอนฉากสีใช่ไหม แม่เพิ่นเอิ้นไปเอาติ๊บบ่แม่นแม่ดอกพี่ๆนี่ล่ะเพิ่นเลยไปเอาติ๊บเอิ้นควักมาบัดนี้ หนูสวยจังเลยว่าซั่นอุ๋งอิงหนูสวยมากเลยลูกว่าซั่นโอ้ย
<coughs> ล่าสุด
หนูก็ต้องสิดีใจพี่เปียว
ดีใจพอ สวย
อุ๋งอิงหนูสวยมากเลยลูกหนูโอ้ย ยายหนูว่าแม่นอุ๋งอิง
มาเอาเต๋า
อุ้ย อุ้ย
เอาเต๋าเข้ามาสิ
เอาเต้นที่ชูใจซะมานี่
เดี๋ยว อีสมศรี
เอาออกมา เอาออกมา
ไอ้อีสมศรี อีสมศรี มันว่าหนักสอยข้อมันหัวแห้งแล้วบอกไอ้เตาไอ้เกา
ใส่คุ้นๆเจนนี่ ห้องก็ต้องเฝ้าเก็บด้วยนี่
มันสั่นดิ้นๆเลยนะ มันสั่นดิ้นๆเลยมันกลัวหนูหรือเปล่า
พี่แขกก็อยากได้หมาได้เหมือนนอก
ไม่อยากได้หรอก ถ้าจะซื้อหมาซื้อทองดีกว่า
พี่น้องผู้ใดอยากพี่แขกอยากได้หมาแล้วแล้วล่ะสุด
ไม่อยากได้หรอก
ซื้อหมาให้มันแน่
แต่ขอเต็มก่อนมันหนาวมันหนาวเอาขอเต็มก่อนมันหนาว
ใจน้อง
Happy birthday Happy birthday
แล้วเป็นอย่างเงื้อ
โอ้แล้วถอดเกิบ
ใส่ไม่ยังก่อแว่น อันนี้มีเล็กๆ ไอ้เตี้ยเนี่ยคือ ข้างไหนก็ดี
เอาแม่เพื่อนรัก
จริงน่ะว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าแขกมันเยอะแต่ละมือน่ะแขกแล้วหลาย
โอ้ยบ่ได้เพาะกลมซ้ำพี่น้อง
อะไรนะแม่
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
บ่ได้เพาะกลมซ้ำไปเลย
Happy birthday พี่เปานะคะ
เติมมาอีก100
ไม่เดี๋ยวเอาเต็มเลยเดี๋ยวหนูเอาเต็มให้เลย
นั่งนี่
ครับ
เป็นการ
แลนแลน
100 เท่าเลย เอา100 เท่าเอาพันเท่ามันเยอะไป
ปีนี้กี่ปี
ฮะ
ปีนี้กี่ปี
35
35
35
นึกว่าวัยเดียวกันนะเนี่ยนึกว่าวัยเดียวกันกับชินจัง
เอาคืนไปหมดนี้เลยไป
ของขวัญวันเกิดที่มีความสุขของพี่เปาคือ
เหล้า
โบท็อก
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยน่าจริงนะถือว่า
เอาจริงไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์โดนแห้งประมาณ3 ปีแล้ว
เออ
เอาอีหยังอะไรน่ะอีฟิล์มเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวอะไรเมื่อกี้น่ะทำอะไร
มีอะไร
เห็นอยู่นะ เห็นนี่เห็นอยู่นะ
เห็นนะเมื่อกี้
เห็นอยู่นะ
อะไร
เอาใหม่ก่อน เอา เจอเลยลูกสาว มันเป็นเอาใหม่ เอา
เล็กหน่อยแม่
จะมีคนหึงไหมนี่ จะมีคนหึงไหมนี่ จะมีคนหึงไหมนี่
มีใครหึงไหมเนี่ย
หัวมันกับเหม็นๆจ้ะ
ล่าสุดสาผมมัน
นี่ดี
อยู่ ร่มมึง ไม่ได้เปียวอ่ะ เนี่ย
ใครหึงใครหึงผู้ใด ไปห้าไปเก็บชุด
สาธุเด้อวันเกิดข่อยเดือนหน้าเด้อแม่เด้อ
โอ้ยออฟแอมให้มาเท่าไหร่เนี่ย300มาแล้วกูจี้ไป400แล้วกัน
ขอ30ก็แล้วกันเอาหลาย
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ที่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
จะไปข่อยแน่บ่